เวลาแต่งหน้าแล้วไม่ค่อยติดก็จะมีฝ้าเยอะ แล้วก็รอยจุดด่างดำ เวลาออกไปไหนก็เลยไม่ค่อยมีความมั่นใจ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ้าที่ตามโหนกแก้มอะค่ะ เป็นมานานแล้วประมาณ ห้าถึงสิบ ปี ทำให้เราขาดความมั่นใจเวลาจะออกไปข้างนอก สมัยสาวๆอะค่ะ ไม่ค่อยได้ทาครีมกันแดด ก็โดนแสงแดด โดนฝุ่นละออง มันก็ทำให้เริ่มมีฝ้าเยอะ แล้วพออายุเรามากขึ้นนะคะ เป็นวัยทอง ก็ยิ่งทำให้เป็นฝ้าเลือดขึ้นมา รักษามานานมากแล้วค่ะ โดยการซื้อครีมทา สมุนไพรก็ทา ยากินก็เคย แต่ก็ไม่ได้ผลนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี หลังจากที่ได้ฉีดฝ้าไปประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ฝ้าก็ลดลงไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หน้าก็จะใสขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่โหนกแก้มเนี่ยค่ะ เราจะเห็นความแตกต่างว่าฝ้าลดไปได้เยอะเลยค่ะ ได้ผลลัพธ์ดีกว่าที่คิดไว้มากเลยค่ะ ทีแรกก็คิดว่าน่าจะจางน้อย แต่ผลลัพธ์ออกมาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หลังจากที่ฝ้าเราจางลง เราแต่งหน้าไปก็ทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น แล้วก็กล้าที่จะออกไปข้างนอก พบปะกับเพื่อนๆได้มากขึ้นค่ะ เอ่อ พนักงานน่ารักทุกคนเลยค่ะ บริการดีมากค่ะ คุณหมอน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มือเบามากเลยค่ะ ถ้าเกิดอยากจะรักษาฝ้าจริงๆเนี่ย เออ มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ยากเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะสวย อยากแต่งหน้าได้ทนติดทน และมีความมั่นใจหน้าขาวใส ก็มาที่วิเวกนี่นะคะ ผลลัพธ์ได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พนักงานต้อนรับน่ารักทุกคน โดยเฉพาะคุณหมอค่ะ มือเบามากค่ะ น่ารักทุกคนค่ะ